ครับเหรียญก็เข้าแล้วอยู่ที่ 5,509 โดนหักค่าธรรมเนียมไป1ซาโตชินะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ 5,509 ซาโตชิโซลาน่านะครับ การชำระเงินปก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บนี้เลยนะครับ เป็นเว็บเคลมเหรียญนะครับ เคลมเหรียญเข้ากระเป๋า Faucet Pay นะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด 2,387 คนนะครับ USD ที่ได้รับ 22 นะครับ การถอนออกก็ 497 นะครับ เว็บนี้ออนไลน์มาทั้งหมด 66 วันนะครับ เว็บนี้เปิดมาได้ 66 วันก็คือ 2 เดือนกว่าๆนะครับ 2 เดือนหน่อยๆ ก็คุณสมบัติก็เป็น Faucet Auto Faucet ลิงก์สั้น PTC นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสี่ยงดวง แล้วก็เป็นงาน Offer Wall ระบบระดับนะครับ แล้วก็การแข่งขันประจำสัปดาห์นะครับ ตรงนี้เขาก็จะถามว่าเข้าร่วมกับเราทำไม แล้วก็มาลองอ่านตรงนี้ได้นะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ สกุลเงินที่รองรับนะครับ เป็น Dogecoin Shiba แล้วก็ Solana BTC นะครับ มีอยู่ ประมาณนี้นะครับ โอเค หลักฐานการชำระเงินนะครับ ก็อันนี้จะเป็นประวัติที่เพื่อนๆเขาถอนออกกันไปนะครับ ก็จะเป็น Solana Shiba Dogecoin อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นผู้ใช้ของเราพูดอย่างไรอะไรเกี่ยวกับเว็บนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสงสัยตรงไหนเพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูได้นะครับ ตรงนี้ โอเค เขาก็ได้บอกไว้แบบ ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครกันนะครับ วิธีการสมัครให้เพื่อนๆกดที่คำว่าลงทะเบียนตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครแล้วต้องไปยืนยันอีเมลด้วยนะครับ เว็บนี้ โอเค ก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมล ชื่อผู้ใช้หรือนามแฝงเราก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นรหัสผ่าน ตรงนี้ก็ยืนยันรหัสผ่าน พอเสร็จปุ๊บเราก็กด ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติอย่างนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บ ก็ให้เพื่อนๆกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเค ผมก็ได้สมัครไว้แล้ว อย่าไปเจอข้างในเลยนะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บเราก็รีแคปชั่นอย่างนี้นะครับ ไฟจราจร แล้วกดยืนยันเข้าสู่ระบบนะครับ โอเคผมก็ได้ทำไปประมาณนึงแล้วนะครับ ตอนนี้เหรียญผมมีอยู่ที่ 1,028 โทเค็นนะครับ พลังงาน 100 แล้วก็ เงินฝากเป็นโทเค็นผมก็ไม่ได้ฝากนะครับ ผมทำฟรีนะครับ ก็สายฟรีเหมือนเพื่อนๆและเหมือนเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ โอเคก็จะมีเป็นเหรียญ Dogecoin ชิบะเข้า Express Crypto นะครับ Solana เข้า Faucet Pay แล้วก็ Bitcoin เข้า Faucet Pay นะครับ แต่ละเหรียญขั้นต่ำจะไม่เท่ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาบอกขั้นต่ำเพื่อนๆก่อนนะครับ ส่วนชิบะอยู่ที่ 500 โทเค็นนะครับ เข้า Express Crypto นะครับ แล้วก็ Solana ขั้นต่ำ 500 โทเค็นเข้า Faucet Pay นะครับ Bitcoin BTC หรือ Bitcoin นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 โทเค็นนะครับ Dogecoin เข้า Faucet Pay นะครับ อยู่ขั้นต่ำ 500 โทเค็นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเหรียญกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำในมือถือก็คลิกที่แท็บ 3 แท็บซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเป็นการอ้างอิงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็อันนี้จะเป็น Leaderboard นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอันดับของเพื่อนๆที่ได้โทเค็นเยอะนะครับ ก็อันนี้กระดานผู้นำการแข่งขันกิจกรรม ตรงนี้ก็จะเป็นการอ้างอิงนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นการ faucet ตรงนี้ก็จะเป็นการทำ short link นะครับ เพื่อนๆคนนี้น่าจะทำ short link เยอะติดอันดับ1นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการหาเหรียญโทเค็นนะครับ แล้วก็กดมาลงที่ความสำเร็จตรงนี้ อันนี้จะเป็นอันแรกนะครับ ความสำเร็จก็ถ้าเพื่อนๆทำการเคลมครบ 10 ครั้งนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 20 โทเค็นนะครับ 50 ครั้ง 205 ทำการดู PTC 5 รายการจะได้อยู่ที่ 20 โทเค็นนะครับ อันนี้ก็ทำ short link ครบ 200 ครบ 25 short link ได้ 200 โทเค็นนะครับ ก็ผมได้ทำ short link ไปครบ 5 short link นะครับ ผมก็ได้ทำไป 10 short link วิธีการรับเราก็กดรับตรงนี้นะครับ เครื่องหมายถูกข้างหลังก็จะได้มาอยู่ที่ 100 โทเค็นอย่างนี้นะครับ โอเค ก็อันนี้ความคืบหน้าจะ refresh ทุกๆ 0.00 UTC ทุกวันนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันตรง Faucet กันบ้างนะครับ Faucet ก็จะเป็น Auto Faucet ตรงนี้ก็จะทำได้ 2 อันนะครับ Faucet Manual นะครับ Faucet แบบ Manual แล้วก็ Faucet แบบอันนี้นะครับ เร็วแบบ เดี๋ยวเรามาดูตรงคำว่าเร็วตรงนี้ใช้เวลา 15 วินาทีนะครับ จะได้อยู่ที่ 3 โทเค็นนะครับ ก็วันนึงทำได้ 500 ครั้งนะครับ วิธีการทำนะครับ เพื่อนๆก็แก้ตรงนี้ 6 โอเค เดี๋ยวโฆษณานะครับ ตรงนี้ก็เป็น 6 เป็น 6 เป็น 7 เป็น 2 นะครับ แล้วก็กดรีตรงนี้ ไฟแดงนะครับ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็กดยืนยัน โอเค พอถูกอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเด้งมาโฆษณา เพื่อนๆก็ออกมา แล้วก็มารับรางวัลตรงนี้ได้นะครับ โอเคพอเสร็จก็จะได้มาอยู่ที่3โทเค็นนะครับเราก็รอเวลาให้ครบ15วินาทีแล้วเราก็มา เคลมใหม่อีก1ครั้งนะครับมาดูตรง manual นะครับตรงนี้ โอเคโฆษณาก็จะเยอะนิดนึงนะครับมาดูตรงที่คำว่า manual manual ก็จะใช้เวลาเดี๋ยวนะ manual faucet นะครับ โอเครอสักครู่หนึ่งนะครับก็ใช้เวลา5นาทีได้อยู่ที่30โทเค็นนะครับ วันเดียวก็ถอนได้แล้วหรือไม่เพื่อนๆก็ทำประมาณ10ถึง5ถึง10นาทีก็ถอนได้แล้วนะครับถ้าทำ short link นะครับก็ short link จะได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ได้อันนึงเป็นร้อยก็มีนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเอาผมผิดไปแล้วนะครับ reset Lion แล้วก็ Fox Cat ปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับปล่องไฟ กดยืนยันแล้วก็กดรับรางวัลตรงนี้ก็จะไปโฆษณาเพื่อนๆก็กดออกได้เลยนะครับ โฆษณาที่โดนเยอะที่สุดคือ Shopee Shop จะเป็น Lazada นะครับที่โดนกันเยอะๆนะครับ โอเคพอเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าลิงก์ ด้านล่างไม่ถูกต้องเราทำใหม่นะครับ05โฆษณานะครับ โอเคจะเด้งมา Lazada บ่อยนะครับ ปุ๊บแล้วก็11แล้วก็005นะครับแล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้ โอเครถประจำทางนะครับ ปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้แล้วกดยืนยันนะครับ เสร็จแล้วกดรับรางวัลตรงนี้ ก็จะเด้งไปหน้าโฆษณานะครับ โอเคก็ประมาณนี้ โอเคผมใส่ captcha ผิดนะครับ7ก็คือ7 4 4 T 3นะครับ เอาใหม่นะครับ เนินเขาอย่างนี้นะครับปุ๊บ แล้วกดรับรางวัลก็จะเด้งไปโฆษณาแล้วกดออกนะครับแล้วกดรับรางวัลใหม่ โอเคผมใส่ short ตรงผมใส่นี่นะครับผมทำลิงก์ตรงนี้ผิดนะครับ โอเค2บวก1ก็ เป็น3นะครับ โอเคมาดูผมจะผิดอีกไหมนะครับ4บวก4เป็น8 2บวก2เป็น4นะครับ โอเคก็รถแท็กซี่ ผมว่าไม่ผิดแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะผิดไหม โอเคเพื่อนๆก็ลองมาทำกันดูได้นะครับเขาบอกว่าลิงก์ต่อต้านบอทไม่ถูกต้องโอเคเพื่อนๆก็ลองมาทำกันดูได้นะครับ โอเคเราไปดูอันต่อไปอันต่อไปก็จะเป็นหารายได้ตรงนี้ก็จะมีเป็น short link PTC งานนะครับ เรามาดู short link ก่อนนะครับ short link ก็ทำเหมือนที่ผมเคยแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ก็ผมได้ทำไปตั้งเยอะแล้วนะครับนี่นะครับ1อันก็จะได้100ถ้าเพื่อนๆทำครบ5อันนะครับเพื่อนๆก็จะได้500ถอนได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้ PTC นะครับ PTC มีทั้งหมดอยู่ที่26 PTC ก็จะได้อยู่ที่145โทเค็นนะครับก็ดูแค่15วิได้10โทเค็นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้มีให้ดูเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ ตรงนี้งานตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ งานตรงนี้ก็รับผู้อ้างอิง 250 คนใต้ลิงก์ของคุณนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 10,000 โทเค็นนะครับ เชิญเพื่อนได้ครบ 100 คนก็จะได้อยู่ 5,000 โทเค็นนะครับ แล้วก็สร้างวิดีโอนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 50,000 โทเค็นนะครับ แล้วก็ทำการโพสต์ลิงก์ผู้อ้างอิงของคุณในเว็บไซต์ Social Network นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 500 โทเค็นนะครับ ประมาณนี้เราใส่เสร็จปุ๊บเราก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้แล้วกดส่งหลักฐานนะครับ ถ้าเราส่งหลักฐานปลอมเราจะโดนระงับบัญชีทันทีนะครับ ระวังเพื่อนๆระวังกันไว้ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสี่ยงดวงก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ตรงนี้จะเป็น Offer Wall Offer Wall เพื่อนๆก็ลองมาทำกันดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายการ Faucet อันนี้ โอเค ก็จะขึ้นประมาณนี้ โอเค ก็มีประมาณนี้ ประวัติย่อนะครับ ประวัติย่อก็จะไว้เปลี่ยนรหัสผ่านเก่าแล้วก็มาเป็นรหัสผ่านใหม่นะครับ ประวัติถอนออกก็ยังไม่มีนะครับของผม ผมก็จะรอถอนพร้อมเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ โอเคงาน Offer Wall นี่นะครับ ถอนเงินก็ยังไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนเงินนะครับ เพื่อนๆจะเลือกเป็นเหรียญอะไรนะครับ เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นเหรียญโซลาน่าอย่างนี้นะครับ ผมก็จะได้อยู่ที่ 5,510 ซาโตชิโซลาน่านะครับ ถ้าผมเลือกเป็นชิบะนะครับ ผมก็จะได้อยู่ที่ 287.0201 นะครับ ชิบะนะครับ แล้วก็ Dogecoin ตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่ 0.05 Dogecoin นะครับ โอเค ตอนนี้เหรียญโซลาน่านะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นอยู่นะครับ ก็อาจจะได้เหรียญจำนวนเหรียญที่น้อยหน่อยนะครับ โอเค ผมก็จะถอนเป็นโซลาน่านะครับ ขั้นต่ำ500 โทเค็นนะครับ แล้วก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าของโซลาน่ามาใส่นะครับใน Faucet Pay ก็เข้าไปที่คำว่าเงินฝากนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับโซลาน่านะครับ แล้วก็กด Copy ตรงนี้ไปได้เลยนะครับปึ๊บแล้วเราก็มาวางตรงนี้นะครับ อย่างนี้เราก็เช็คให้ดีนะครับ พอเราเช็คละเอียดแล้วเรากดถอนได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็รอเว็บสักครู่หนึ่งนี่นะครับ 1,131 โทเค็นนะครับ ถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ แล้วกดตกลงเหรียญก็จะหายไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปดูที่ Faucet Pay นะครับ ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ โอเคนี่นะครับ เหรียญก็เข้าแล้วอยู่ที่ 5,509 โดนหักค่าธรรมเนียมไป1ซาโตชินะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ 5,509 ซาโตชิโซลาน่านะครับ การชำระเงินปกตินะครับ เว็บนี้ก็จ่ายปกติเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เว็บนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็เป็นการเคลมซะส่วนมากนะครับ อันนี้แนะนำให้ทำ short link นะครับ เพื่อนๆทำ short link ก็จะถอนได้ไวก็ประมาณ 10-20 นาที เพื่อนๆก็ถอนได้แล้วประมาณนี้นะครับ โอเค เว็บนี้ก็มีประมาณเท่านี้ ถ้ายังไงเว็บเป็นอะไรยังไงเพื่อนๆเข้าไม่ได้เพื่อนๆคอมเมนต์มากันได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ